ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยสองตัวเน้นรูดนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ กับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมผิดหวังนะครับ เมื่อวานก็ให้เด่นอยู่ที่ เจ็ด กับ สาม ก็มาทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ให้กันเบิ้ลด้วยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม นะครับ สำหรับเน้นรอบก็เน้นรอบให้เข้าอยู่นะครับ ผมเข้าทุกรอบเลยเมื่อวานนะครับ สำหรับ เจ็ด ก็มา เจ็ด เก้า นะครับ ในรอบปกตินะครับสำหรับ สาม ก็มา สาม สาม นะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ นะครับที่แอดมินกันให้นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ เอ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับ กับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับ สายวิ่งสายรูดรูศูนย์กับหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นศูนย์นะครับก็จะเจาะอยู่สี่คู่นะครับ ก็จะมีศูนย์ สองนะครับ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปดนะครับ แล้วก็ศูนย์ เก้านะครับสำหรับเด่นศูนย์นะครับสำหรับหนึ่งนะครับก็จะเจาะอยู่ที่นะครับเด่นเด่นนะครับก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง แล้วก็ ห้า หนึ่งนะครับสำหรับเด่นหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับสามตัวนะครับก็จะเจาะเน้นๆครับหก ศูนย์ หก หก ศูนย์นะครับแล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สามนะครับแล้วก็สอง สาม สามนะครับ สำหรับอีกตัวก็สี่ สาม หนึ่งแล้วก็หก ห้า สี่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดสามตัวนะครับ สำหรับเบิ้ลนะครับก็จะกันไว้สี่คู่นะอย่าลืมเบิ้ลนะครับก็จะมี หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หกนะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามานะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์นะครับแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินคิมพารวยนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่นะครับไลฟ์สดเม็ดเดียวห้าโมงเช้านะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ